เฮ้ยทุกคนเขามีกระทงจระเข้ยักษ์ด้วยอะตัวใหญ่เท่าคนเลยคุณแม่อยากได้เราไปตามหากัน นี่เลยคุณแม่มาที่ร้านลุงจอร์ดร้านลุงจอร์ดมาที่ซอยวัดไร่ขิงร้านแรกซ้ายมือเจอเลย ร้านลุงจอร์ดอาหารปลาเยอะมากๆแล้วก็มีหลายไซส์ด้วยนะ กระทง Care Bear กระทงลูกเจี๊ยบหรือกระทงพญานาคก็มี มีกระทงหลายแบบให้เราเลือกเยอะแยะมากเลยนะคะ ทุกคน ร้านลุงจอร์ดใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้ว เราเจอจระเข้นอนแล้วนะคะแต่เราจะสั่งลุงจอร์ดให้จระเข้ใหญ่เท่าคนเลยนะลุงจอร์ดทำได้ไหมคะ ลุงจอร์ดบอกจัดให้เรารับไปเลย จอร์ดบอกว่ากระทงจระเข้เสร็จแล้ว ลุงจอร์ดจัดให้ใหญ่กว่าในรูปที่สั่งอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า เดินเข้าไปในร้านลุงจอร์ดแล้วจระเข้ก็อ้าปากรอเลยนะคะ ทุกคน ใหญ่มาก
Oh my gosh!
จระเข้ยักษ์ใหญ่มีหนึ่งเดียวในร้านลุงจอร์ดเลย ลุงจอร์ดใช้เวลาทำงานไหมคะ
ยากอยู่ครับประมาณ 4-5 วัน
โหยทุกคนไม่น่าเชื่อเลยใช้เวลาตั้ง 4-5 วันก็จะเสร็จ ถึงจะได้จระเข้ยักษ์หนึ่งตัว ลุงจอร์จใจดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เอากระทงจระเข้ยักษ์ไปส่งถึงรถเลย แต่เราก็เกิดปัญหานะคะ ทุกคนจระเข้ยักษ์เข้ารถไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่เกินทุกคนดูสิใหญ่มากๆ จะทำยังไงดีล่ะทุกคนจระเข้เข้ารถไม่ได้ ลุงจอร์จพยายามคิดหลายวิธีนะคะ ทุกคนขยับซ้ายขวาหน้าหลังให้มันเข้าไปในรถให้ได้ แล้วเราก็เหลือวิธีสุดท้ายนะคะ ทุกคน เก็บเบาะข้างหลังนะคะ และเอนเบาะนอนให้ยาวไปเลย แล้วเราก็ทำสำเร็จนะคะเอาจระเข้ยักษ์เข้ารถได้แล้ว ทุกคนถ้าอยากได้อาหารปลาหรืออยากได้กระทงอ่ะมาหาร้านลุงจอร์จได้เลยนะ EP 2 ทุกคนคิดว่าลอยกระทงจระเข้ยักษ์จะลอยหรือจะจม อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย ทุกคน EP 1 ที่เราตามหากระทงจระเข้ยักษ์กันแล้ว EP 2 จะเอากระทงจระเข้ยักษ์ไปลอยจะลอยหรือจะจมอะไปดูกัน ก่อนที่เราจะเอากระทงจระเข้ยักษ์ไปลอย ทุกคนรู้ไหมว่าความสูงความกว้างของกระทงจระเข้ยักษ์เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปวัดกันเลย วัดจากหัวจระเข้ไปหางจระเข้ยาวทั้งหมด 192เซนติเมตรนะคะทุกคนยาวมาก และความกว้างของกระทงจระเข้ยักษ์คือ 92เซนติเมตรเมื่อไปเปรียบเทียบกับไซส์น้องสุกัสนะกระทงยักษ์จระเข้ได้กินน้องสุกัสได้เลยนะทุกคน คุณตาและคุณยายช่วยกันยกกระทงจระเข้ยักษ์ขึ้นรถ ยกคนเดียวต้องไม่ไหวนะคะ ต้องยกกันสองคนเลยถึงจะเข้ารถได้ น้องซูกัสก็มาลอยกระทงในธีมของชุดไทยสีม่วง เราถึงพุทธมณฑลสายสี่กันแล้ว เราจะนำกระทงจระเข้ยักษ์ไปสู่แหล่งน้ำนะคะทุกคน วันลอยกระทงวันนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวมาลอยกระทงกันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนกระทงจระเข้ยักษ์เป็นขวัญใจของเด็กๆแล้วนะคะ เข้ามาสัมผัสแล้วก็มาขอถ่ายรูปด้วย แล้วเราก็นำธูปแล้วก็เทียนนะคะปักบนหลังจระเข้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถึงเวลานะคะเราจะมาทดลองกันนะคะ ว่ากระทงจระเข้ยักษ์จะลอยหรือจะจม ทุกคนมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะใครเอ่ยจะทายถูกมาถามเด็กๆกันว่าจะลอยหรือจะจม
ลอยลอยหรือจม ลอยไหมคะ
ลอยนะทุกคนบอกลอยนะคะทุกคน เรามาทดลองกันเลยอ่ะพ่อ
อาหารปลามันลอยนะ
โอเค เยี่ยมมาก
ลอยลอยกระทงลอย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 กระทง
เด็กๆตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทุกคน กระทงจระเข้ยักษ์จะลงน้ำแล้ว
3, 2, 1.
ผลปรากฏว่ากระทงจระเข้ยักษ์ลอยนะคะ ทุกคน ใครตอบถูกกันบ้างยกมือขึ้นบอกว่าลอยนะคะ ทุกคน นี่เด็กๆตอบถูกเก่งกันมากๆเลย นี่กระทงไปแล้ว
ลอยนะครับลอย
น้องสุกัสบอกคุณแม่ค่ะปลากินกระทงจ ระเข้ยักษ์เต็มไปหมดเลย เราลอยกระทงจระเข้ยักษ์ไม่ถึง 20 นาทีนะคะทุกคนปลาก็กินกระทงจระเข้ยักษ์หมดเลย น้องซูกัสก็ทำกระทงโคนไอศครีมมาจากโรงเรียน เดี๋ยวเราจะลอยกับน้องซูกัสกันนะคะ วันลอยกระทงปีนี้ขอให้สิ่งที่ไม่ดีลอยไปกับน้ำนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เราทำการอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาลอยกระทงกันเลย กระทงโคนไอศครีมของน้องซูกัสก็ลอยด้วยนะคะทุกคน และมีกระทงจิ๋วด้วยที่ซูกัสทำอีกใบหนึ่งนะคะ ทุกคนคลิปหน้าแม่สุกับน้องซูกัสจะทำการทดลองอะไร อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย